เจอ2เด้งเคียฟอุตสาห์ซ่อนStorm Shadowอังกฤษในคลังโดนรัสเซียถล่มพังพร้อมกับยูเรเนียมสหรัฐและทหารสหรัฐถูกจับจากเมื่อวันที่ 22 กันยายน 2566 สำนักข่าว Military Chronicle รายงานถึงกองทัพรัสเซียที่ได้ทำการเปิดฉากโจมตีครั้งใหญ่ในดินแดนของยูเครนช่วงกลางคืนนั้นสำหรับเป้าหมายไม่ใช่แค่สิ่งอำนวยความสะดวกทางทหารของระบอบการปกครองของเคียฟเท่านั้นแต่ยังรวมถึงองค์ประกอบของโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานของนาซาเลสนายาผู้เชี่ยวชาญให้ความสนใจกับความจริงที่ว่าเมื่อคืนนี้เป็นครั้งแรกในรอบระยะเวลานานที่มีการโจมตีสถานีไฟฟ้าย่อยและโรงไฟฟ้าพลังความร้อนในช่วงเวลาเดียวกันกองทัพรัสเซียยังได้ทำลายรถไฟของกองทัพยูเครนที่มีการขนส่งกระสุนที่บรรจุยูเรเนียมหมดสภาพของสหรัฐแหลกยับด้วยเมืองที่ใหญ่เป็นอันดับ2ในยูเครนมีขีปนาวุธมาเยือนถึง6ลูกในคราวเดียวตามข้อมูลเบื้องต้นพบว่าสถานที่ทางทหารขนาดใหญ่ในเขตสโลโบสกีของเมืองถูกโจมตีเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นได้ทำการยืนยันแล้วว่าสิ่งอำนวยความสะดวกด้านโครงสร้างพื้นฐานถูกโจมตีขณะนี้ยังมีความเคลื่อนไหวถึงกรณีดังกล่าวรวมถึงสถานการณ์ของยูเครนและสหรัฐอื่นๆที่น่าสนใจเมื่อดร.ประถมพงษ์โพประสิทธินันท์นักวิชาการทางบุรพคดีศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลได้มีการออกมาเปิดเผยเอาไว้ผ่าน Blockdit ในวันเดียวกันได้มีการโพสต์เอาไว้หลายข้อความต่อเนื่องกันดังนี้รัสเซียถล่มคลังแสงอาวุธยูเรเนียมด้อยสมรรถนะราบเป็นหน้ากลองจักรวรรดินิยมอเมริกาส่งอาวุธยูเรเนียมด้อยสมรรถนะไปให้กับกองทัพยูเครนส่วนรัฐบาลอังกฤษก็ส่งขีปนาวุธพิสัยไกลคือ Storm Shadow Cruise Missile ซึ่งมีรัศมีทำการ 250 กิโลเมตรไปให้กองทัพยูเครน กองทัพยูเครนก็อุตส่าห์ซ่อนเอาไว้กันอย่างดิบดี เตรียมจะนำไปใช้ แต่โดนกองทัพรัสเซียสืบได้ และยิงขีปนาวุธถล่มยับไปเรียบร้อยแล้วจักรวรรดินิยมอเมริกาแอบส่งทหารมาฝึกที่มอลโดวา ชาวบ้านจับได้ จักรวรรดินิยมอเมริกากำลังใช้มอลโดวาเป็นฐานก่อการร้ายกับประเทศรัสเซียอีกแห่ง โดยทำการลักลอบส่งทหารไปบุกรุกแผ่นดินประเทศมอลโดวา แล้วพากันฝึกซ้อมรบเพื่อเตรียมต่อสู้กับกองทัพรัสเซีย หวังจะใช้แผ่นดินมอลโดวาในการซุ่มโจมตีกองทัพรัสเซีย แต่ถูกชาวไร่ชาวนาซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่จับได้คาหนังคาเขาและไล่ให้ออกไปนอกพื้นที่ปกติจักรวรรดินิยมอเมริกามีความเลวร้ายอยู่อย่างก็คือการส่งทหารไปรุกรานแผ่นดินไหนก็ได้ โดยไม่สนใจกฎหมายระหว่างประเทศใดๆเลย ประเทศมอลโดวาเป็นแค่หนึ่งในประเทศที่โดนรุกรานเท่านั้น อย่างไรก็ตามล่าสุดวันนี้ 23 กันยายน 2566 ดร.ประถมพงษ์ได้มีการโพสต์ข้อความถึงความคืบหน้าในการเดินทางไปของงบประมาณของผู้นำยูเครนต่อสหรัฐด้วยว่าอเมริกาเทยูเครนแล้วอย่างเนียนๆ ตั้งเป้าว่าจะขอ 21,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกา สูงสุดไม่เกิน 24,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกา แต่อเมริกาให้มาแค่ 325 ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกา ห่างจากเป้าหมายกว่า 70% แบบนี้แสดงว่าอเมริกาเทยูเครนแล้ว แต่เทอย่างเนียนๆ